ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับหมวดศิลปะของเรา
ครับผม
ก็ตอนก่อนก็เราก็ได้ร้องเพลงแล้วเป็นเพลงแนวสากลกับลูกทุ่ง
ครับผม
ต่อไปเป็นอะไรครับพี่แน็ก
ใช่ครับ
ต่อไปอะไรต่อครับ
ต่อไปก็จะเป็นการนะครับกิจกรรมของ สาระดนตรีไทยของเรานะครับก็จะเป็นการนะครับสาธิตนะครับ เครื่องประกอบจังหวะนะครับในจังหวะฟ้อนเงี้ยวของเรานะครับ นะครับ นักแสดงของเราพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เชิญนักแสดงครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญมาข้างหน้าโอเค มาครับโอ้โห สมาชิกเราเยอะมากบนเวที
แต่ว่าครบครบเครื่องเลยทีเดียว
อ่ะ
ก็สิ่งที่เราจะนำมาโชว์นะคือจังหวะการแสดงฟ้อนเงี้ยวนะครับซึ่งเป็นของภาค เหนือนะครับผม
ครับผม
ก็จะขอเชิญ ทีมงานเรา
อ่ะ
สาธิตจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะครับเชิญครับ
เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
เป็นตัวอย่างให้ดู
พร้อมไหมครับพร้อมยังครับ พร้อมแล้วอ่ะงั้น
พร้อมนะทีมงานเรา
พร้อมแล้วเริ่มเลย อ่านะซึ่งจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะครับ เป็นจังหวะที่อยู่ในการแสดงของการ
การแสดงฟ้อนเงี้ยวของภาคเหนือครับ
ฟ้อนเงี้ยวนะครับ
อ่านะคะนี่เป็นการสาธิตนะการเล่นจังหวะนะโดยใช้เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีไทยเป็นเครื่องประกอบจังหวะมีอยู่สามชนิดนะมีอยู่สามชนิด นักเรียนสามารถมาร่วมสนุกกับพี่ๆได้นะคะใครอยากจะลองนะมามาร่วมสนุกได้เดี๋ยวให้ตีอีกหนึ่งชุดเนาะมีประกอบด้วยมีกลองมีโหม่งและสาบนะจังหวะนี้จะอยู่ในการแสดงฟ้อนเงี้ยวอ่ะขออีกรอบหนึ่งสามสี่ไป
ขอเสียงตบมือด้วยนะครับผมกับทีมงานของเรานะครับผมขอบคุณครับเชิญครับผม
โอเคครับ เชิญครับ